ช่วงแซ่บๆ นัวๆ บ่ได่ตั้ว
โอ้ย ผัก <laughs> ผักมันก็ใหญ่เนาะ บ่ถือก็ย้านพี่น้องบ่เห็นเนาะจ้า สวัสดีจ้า สิริมาแล้วจ้า มื้อนี้มากินตำหลวงพระบางแบบสายย่อจ้า หนูเฮ็ดเองเลยมื้อนี้ แซ่บๆ นัวๆ นำกันจ้า กินกันเลยนะ ผักงามๆ ผักออร์แกนิกจ้า แซ่บบ่น้อ แซ่บบ่แซ่บหนูก็สิกิน <laughs> ฝีมือเจ้าของเนาะจ้า เอาเรื่องเอาราว แซ่บเด้อจ้า จ้ำ จ้ำ ผู้ใดคิดฮอดหนูเนี่ยจ้า หนูบ่ได้ลงคลิปเกือบอาทิตย์นึงเลย ทั้งคลิปแซ่บๆ คลิปงานฝีมือ หนูกำลังอยู่ในช่วงที่แบบว่า ชีวิตกำลังเปลี่ยนจ้ะ กำลังสิโยกย้ายที่อยู่เนาะ มันก็เลยยุ่งๆ จักหน่อย ขอโทษขออภัยผู้ที่ติดตามนะจ้ะ แมงวัน สายอยู่ชั้น 4 ด้วยนี่จ้ะ แมงวัน ไม่ได้กินกะปิ <laughs> อยู่ชั้น 4 ยังตามมาได้ คิดเบิ่งเอาโลดจ้ะ ซดน้ำก่อน มีตัวเดียวจ้า แขกรับเชิญ <laughs> อยากออกกล้องนำหนู <laughs> ผักกาด เอ้ย บ่แม่นผักกาด ผักหยังก็ล่ะ มันคล้ายๆ คอสสลัดนะจ๊ะ แต่ว่ามันกอเตี้ยกว่า เพิ่นก็แซ่บบ่เพิ่นเด้นี่ หนูสิไปแล้วจ้า เดี๋ยวซดน้ำให้เบิ่งจักคำ ลีกินผู้เดียวแล้วจ้า ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า แซ่บๆ นัวๆ <laughs> พี่น้องจ้า หนูลืมกินข้าวปุ้น โอ้ย เสียดายบักคัก บ่ครบสูตรเลยจ้ามื้อนี้ วางอยู่ข้างๆ แต่บ่คิดพ้อเนาะจ้า กินจนเบิดแหละ